คุณเบล นี่น้องแอน
สวัสดีค่ะ
ถอดเสื้อถอดกางเกง จูบฉัน เธอทำได้ไหม
พอดีที่ร้านมีกฎว่าห้ามจูบกับลูกค้าค่ะ
ฉันให้ห้าหมื่น ไม่ใช่จูบตรงนี้ จูบตีนฉัน เธอทำได้ไหม
คุณเบลต้องการอะไรคะ แอนก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกันนะคะ
ฉันให้เธอห้าแสน จูบตีนฉัน
ใจเย็นๆค่ะคุณเบล เดี๋ยวฉันหาคนใหม่ให้
ฉันต้องการคนที่เงินซื้อไม่ได้ ไปหาฉันใหม่
นี่น้องเอ คนใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ คนนี้ทำอะไรได้บ้าง
ได้ครบทุกท่าเลยค่ะ และที่สำคัญ วันนี้น้องเอไม่คิดเงินสักบาท
แน่ใจเหรอว่าไม่อยากได้เงินจากฉันจริงๆอะ
งานฟรีค่ะ ไว้เดี๋ยวถ้าคุณเบลติดใจ ครั้งหน้าขออนุญาตคิดเงินนะคะ แล้วเดี๋ยวจะ ลดราคาพิเศษให้สำหรับคนน่ารักอย่างคุณเบลค่ะ
ว่าแล้ว เงินมันสำคัญจริงๆนี่ เธอนี่มันฉลาดเนาะ ครั้งแรกให้ฟรี ให้ผู้หญิงติดใจ แล้วกลับมาใช้บริการอีก ฉันไม่อยากเสียเวลาแล้ว เรามาเริ่มกันเลยไหม ฉันอยากลองของฟรี
เป็นไงบ้างคะคุณเบล น้องเอเด็ดสมใจไหม
ก็เงินงั้นแหละ แต่ดีนะ รอบแรกไม่เสียเงิน แต่น้องเอบอกว่าถ้ามีรอบต่อไปอ่ะ จะเก็บเงินค่าบริการแหละ พอแหละ
ฟองว่านะคุณเบล ไม่ต้องเอาเงินไปเสียเวลากับเรื่องพวกนี้หรอก เอาเงินไปทุ่มเทให้พ่อแม่ และครอบครัวให้มีความสุขดีกว่า
ฉันก็คิดแบบนั้นแหละ ฉันว่า ฉันจะพอแหละ